ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ เออ
電池。ポン。
เจ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะแนวหรือว่าไกด์วิธีการ เอ เอฟ เค Event ใหม่กันดีกว่านะ เออ ซึ่งเป็นหนึ่งในคลิปที่คนดูหลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามานะ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไกด์ให้แล้วกันเนาะ เออ ถือว่าเป็นแนวทางในการเล่นนะ อาจจะใช้ไม่ได้ทุกคนเนาะ แต่ก็ถือว่าเอาไว้ เป็นแนวทางแล้วก็เอาไปปรับแต่งการเล่นเอาเองแล้วกันนะ เออ ซึ่งเราพูดถึงตัวละครกันก่อนแล้วกันเนาะ ตัวละครที่เราจะใช้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้านางาโตะนั่นเองนะ อ่ะก็จะเป็นเจ้านางาโตะเนาะ หรือว่าในเกมชื่อว่า The Almighty Next นั่นเองนะ ซึ่งของเราเนี่ยเราได้ใส่ อ่า power เป็น Time Freeze กับ มีเทรดเป็น Sovereign นะ เออ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนาะ ทำให้มันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ง่ายนะ เออ ปุ๊บ แล้วก็อีกสองตัวที่เหลือเนาะ ก็จะเป็นเจ้านามินะ นามิร่างต้นแล้วก็นามิร่างอีโวนั่นเองนะ เออ ก็มีแค่นี้แหละ มีแค่สามตัวนี้เลยนะในการใช้ เอ เอฟ เค นั่นเองนะ เออ ถ้าสมมุติว่าไม่มีเจ้านางาโตะ เขาเรียกว่านางาโตะโซเวเรียนนะ เราแนะนำให้เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ของคุณนั่นเองนะ แต่ แต่ แต่แนะนำให้ใช้ตัวละครที่วางได้ตัวเดียวนะ มันจะดีกว่านะ ก็นั่นแหละนะ แนะนำให้เอาตัวละครที่สามารถวางได้ตัวเดียวนะ เพราะว่าเวลาเราตั้งค่า เอ เอฟ เค เนี่ยมันจะได้ไม่เกิดอาการบั๊กอะไรนะ เออ ก็มีหลายๆตัวนะที่สามารถวางได้ตัวเดียวนะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเลยก็คือก็อยากจะให้มันเป็นตัวที่ตี เอ โอ อี นะ เออ ก็คือตีเป็น Full เอ โอ อี เนาะ เพราะว่า อ่า เวฟหลังๆเนี่ยมอนมันจะมาชนหลายเลนใช่ไหม แล้วก็มอนมันจะเข้าบ้านเราใช่ป่ะ มัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า ตัวละครเราเนี่ยมันจะไม่โฟกัสตัวที่อยู่ใกล้นะ มันจะไปโฟกัสตัวอื่นเอานะ เออ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาเป็น Full เอ โอ อี เนาะ เพราะฉะนั้นนางาโตะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นั่นเองนะ เออ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าเราจะใช้วิธีการ เอ เอฟ เค ยังไงบ้างนะ ซึ่งเราจะไป เอ เอฟ เค ในด่าน Garden Maze Infinite นั่นเองนะ เราจะไม่เล่นใน Oasis เนาะ เดี๋ยวเราเข้าเกมไปแล้วกันนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยคือเราใช้เป็น ยู จี Phone นั่นเองนะ เออ ซึ่งพอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้เราทำการเลือก อ่า บวก auto click มาอันหนึ่งนะ อืม ให้แนะนำให้เลือกเป็น Chase อันแรกนะ ก็คือจะได้รับ Currency หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการบวกมาอีก สิบสอง อันนะ เออ กดไป หนึ่ง สอง ปึ๊บ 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 อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ให้มันเป็นเลข สิบสาม นะ สอง สาม อ่ะ ครบ สิบสาม ปุ๊บให้เราเลื่อนมาตรงนี้ เลื่อนมาตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ เอาทั้งหมดอะมาไว้ตรงนี้ให้หมดเลยนะ โอเค พอ สิบสาม อ่ะ เอาอีกอันนึง โอเคนะ พอเราเอา เอา สิบสอง ปุ่มวางครบแล้วเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้เราบวกมาอีกหนึ่งปุ่มเว้ย แล้วก็ให้เอาวางตรง confirm นะ เออ แล้วก็ทำการกดปิดไปก่อน แล้วก็ให้เราทำการหาฐานนะ ฐานจะเป็นเส้นๆสีๆแบบนี้นะ เหมือน AirDrop เนาะ ให้เอาฐานตรงไหนก็ได้สักอันนึงนะ เออ เราจะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ให้เราทำการกดวิ่งไป เดินหรือวิ่งนี่แหละ เดินไปที่ฐาน ฐานของเรานะ เออ แล้วก็ หันกลับมานะ ปุ๊บ แล้วก็ทำการย่อจอไปประมาณนี้ เออ ให้เป็นประมาณนี้นะ คือเราจะโฟกัสแค่หนึ่งเลนนะ เออ เพราะว่ามันจะเป็นต้องแตกทุกเลนเนาะถึงจะแพ้นะ แต่เราจะโฟกัสแค่หนึ่งเลนแค่นั้นเองนะ เออ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะ ก็กดเล่นไปก่อนนะ ปุ๊บ รันไป มันก็จะเลื่อนแล้วมันก็จะติ๊ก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 เลนครบ สิบสอง อันเนาะ กด confirm ปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออ ก็ลืมบอกไปนะ แนะนำเนี่ยให้เราปิดตรงคำว่า auto start game นะ ให้เป็น off ไว้นะ ทำให้ตั้งค่ามันง่ายขึ้นนะ เออ โอเค ต่อไปเนาะ บวกอีกหนึ่งปุ่ม ให้เราทำการวางไว้ตรงนี้ อ่า ตรงคำว่า ready นะ เออ ต่อไปนะก็เป็นการวางตัวละครแล้วนะ เออ ก็ให้เราบวกมาหนึ่งปุ่มเนาะ อืม แล้วเราก็วางไว้ที่นามิอีโวนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการบวกมาอีกหนึ่งปุ่ม ปุ๊บ เอาวางไว้ตรงพื้นที่ที่มันโล่งๆนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราปิดไปก่อน ลองคลิกดู ประมาณแถวนี้ ประมาณแถวๆนี้ ก็วางไป อีกปุ่มหนึ่งปุ๊บ สิบแปด สิบแปด ก็วางไว้ที่นามิอีกหนึ่งตัวเนาะ ที่เป็นล่างต้นนะ แล้วก็ สิบเก้า ก็วางเป็น พื้นที่ว่างๆเหมือนกันนะ เพื่อให้วางนามิครบทั้งสองตัวนะ แล้วก็บวกมาอีกปุ่มหนึ่ง ปุ่มที่ ยี่สิบ นะ ให้เราทำการวางไว้ที่นางาโตะนะ ปุ๊บ แล้วปุ่มที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็ให้ทำการวางไว้ที่ ตรงพื้นที่โล่งๆนั่นเองนะ เออ ประมาณนี้ แล้วลองกดเล่นดูนะ มันก็จะเล่นอัตโนมัตินะ ช่างมัน ไม่ต้องมาสนใจ เดี๋ยวรอดูรันปุ่มนะ ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมาวางนามิ อ๋อ อ๋อ อันนี้มันไปอยู่ใกล้คำว่า sell ไง เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายปุ่มมาตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ทำการบวกใหม่นะ บวกใหม่ ลองเล่นใหม่ พยายามอย่าให้ปุ่มมันใกล้กันเกินนะ เออ ปุ๊บ อ่า นามิมันก็จะเป็นตัวต้นเกมได้นะ นามิอีโวเนี่ย ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็รอเลขมันรันไป อ่ะเห็นไหมมันก็จะวางนามิแล้วนะ มันอาจจะวางช้านิดนึงเนาะ เออ วางนามิครบสองตัวต่อไปก็ต้องเป็นนางาโตะนะ อ่าโอเค พอมันเซตอ่าพอ test ปุ่มแล้วเนี่ยมันวางครบได้ก็ประมาณนี้นะ เออ ต่อไปเนี่ยให้กดคำว่า Unit Manager ขึ้นมานะ ปึ๊บ แล้วให้เราทำการบวกปุ่มขึ้นมาสามอันเนาะ ปึ๊บ ยี่สิบสอง ก็ให้ไปวางไว้ตรงที่เป็นอัปเกรดนะ เออ ปึ๊บ แล้วก็บวกมาอีก ยี่สิบสาม ก็เป็นตรงอัปเกรด ปึ๊บ แล้วก็ ยี่สิบสี่นะก็เป็นตรงอัปเกรดนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ เออ มันก็ทำการอัปเกรด อ่า พวกตัวละครนั่นเองนะ แต่ว่าตั้งค่าตรงนี้กดเป็น auto ไปก็ได้นะ เพื่อไม่ให้มันหลุดเนาะ เออ แล้วก็รอ รอไปแค่นี้ อย่าลืมกดตรงนี้นะคำว่า Unit Manager นะ ต้องเปิดทิ้งไว้นะ เออ อ่ะ ก็รอมัน run ไปนะ อ่ะ เดี๋ยวเรากด run ไปก็ได้อ่ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ พอมันจบแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ ก็ให้เราทำการกดคลิกไป อ่ะ แล้วก็ให้เราบวกมาอีกปุ่ม เห็นไหมเนี่ย ปุ่มตรงนี้มันจะติดกับ Return นะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับปุ่มเว้ย อย่าให้ปุ่มมันกดทับปุ่มอื่นนะ เออ เพื่อไม่ให้มันเกิดข้อผิดพลาดนะ แล้วก็ให้เราทำการบวกมาอีกหนึ่งปุ่ม ปุ๊บ ก็ให้กดตรงคำว่า Replay ไป แล้วก็กด test เอานะ ปุ๊บ ก็รอ auto click มันมัน run นะ เออ จริงๆมันต้องกด play ปุ๊บ replay อ่ะ เห็นไหมเลือก chain แล้วก็ติ๊กเลนปุ๊บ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  กด confirm แล้วก็รอกด ready เห็นไหมก็จะวางเป็นนามิ อ่ะ แล้วก็จะวางต้องวางนามิอีกตัวหนึ่งนะ ปุ๊บ ตำแหน่งมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าต้องเข้าใจด้วยนะว่าเกมนี้เนี่ยมันก็แบบนี้แหละ เออ ขอแค่มันวางตัวครบทั้งสามตัวก็พอเนี่ยเห็นไหมครบสามตัวแล้ว แล้วมันก็จะกดอัปเกรดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ประมาณนี้เลยนะ เออ จริงๆก็มีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือการปล่อยให้มอนเข้าบ้านเลยนะ โดยที่ไม่ต้องยื้อ wave นะ ก็ตั้งค่าเหมือนแบบนี้เลยนะ แต่แค่เปลี่ยนเอาปุ่มที่วางตัวละครเราออกแค่นั้นเลย แล้วก็กด replay ตามนั้นนะ เออ สำหรับคนที่ไม่มีตัวละครก็ใช้วิธีปล่อยให้บ้านแตกเอาก็ได้นะ เออ ง่ายดีนะก็โอเคนะ จบกันไปแล้วนะสำหรับการมาแนะแนวการ เอ เอฟ เค นะ เออ ถือซะว่ามาเป็นคลิปที่เอาไว้แนะแนวแล้วกันเนาะ ถ้าเราพูด อ่าเขาเรียกว่าพูดไม่รู้เรื่องไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะเออเพราะว่าคลิปแนวสอนเนี่ยเราไม่ค่อยเก่งจริงๆนะเออก็อย่างที่บอกไปนะถ้าไม่มีนากาโตะก็ให้หาตัวละครที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี นะหรือไม่ก็เอาตัวละครที่มันวางได้ตัวเดียวซิคาเกโน่ก็ได้นะเออจริงๆเอาซิคาเกโน่ก็ได้นะแต่ว่าข้อเสียของซิคาเกโน่เนี่ยคือมันแพงนั่นเองนะเออก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว รอเจอมากิมะเลย พื้นที่ยังว่างเปิดรับสปอนเซอร์และโฆษณาต่างๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Robux หรือว่าอะไรก็ตามสปอนมาเถอะนะเออจะได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟนะแต่ว่าพวกเว็บพนันหรือว่าพวก YouTube Netflix ราคาถูกกูไม่เอาแค่นี้แหละ